เยี่ยมมาก โอ้ย โอ้ย โอเค อ่ะสวย อือหือ อือหืออืมเน้นๆนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำครับผม
เอาละกล่าวสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่เกม Mystic Potion มาถึงก็เล่นกันเลยแล้วกันมาทีละร้อยเล่นคุยอ่ะสิบเคไปเริ่ม อืม อ่ะสวยดี ดีดี อืม อือหือ อ่ะอ่ะ ไปต่อ มันเริ่มเงียบเลยเทอร์โบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียต้องกดเทอร์โบแล้วแหละพอเป็นเทอร์โบน่าจะรวดเร็วกว่าเยอะ ไป อ่ะลุย อ่ะลุย อ่ะต่อ ไป ไป อ่ามา เยี่ยมมาก โอ้ย โอ้ย โอเค อ่ะสวย อือหือ อือหืออืมเน้นๆนะ พันหกร้อยเจ็ดสิบ ไปครับ ไม่เอาทีละร้อยแล้วไม่ไหว เริ่มเยอะ อ่ะมันเยอะไป อ่าลง ไป อาจจะสองสามหมื่นนะคิดคิดอยู่ อาจจะถึงนะ อาจจะอาจจะต้องใช้คำว่าอาจจะถึงอาจจะ เอ้ย ลง อืม ริบริบริบคลิก มา โอ้ อ่ะสวย อ่ะสวยใช้ได้เยี่ยม ดี เอาละเลิกเอาละสำหรับวันนี้มนต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe สนใจร่วมแชร์ร่วมสนุกด้วยในการด้วยการมนก็วางนี้ที่คอมเมนต์ปักหมุดสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับบ๊ายบายไปละ